มาที่เรื่องราวของนางงามกันบ้างคนนี้ก็เป็น
ทำไมวันนี้มีแต่คนสวยๆอ่ะ
เป็นคนสวยๆเนาะ คนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่แหมเธอก็เดินทางนะคะ เรียกได้ว่าตามหาความฝัน อยากจะไปคว้ามงกุฎหลายเวทีเลยเหมือนกันสำหรับสาวน้ำเพชรนะคะก็คือตีภากรนี่แหละขออภัยค่ะตีตียากาขออภัยนะคะคุณน้ำเพชรนี่แหละคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
แต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของมงกุฎหรือการประกวดนางงาม แต่มันมีประเด็นดราม่าที่เธอเนี่ยออกมาโพสต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวการไม่พอใจที่เธอนั้นได้สั่งของทางเพจนะคะของอคุณพิมรี่พายนี่แหละนะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะคุณพิมรี่พายนะคะเธอบอกว่าพอได้มาเธอมารีวิวว่าไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้มีการโพสต์ระบายความรู้สึกแล้วก็งงงวยว่าคอลเซ็นเตอร์หรือว่าทางเพจไม่มีการตอบกลับอะไรเลยนะคะก็เลยกลายเป็นแบบหลายคนโยงไปว่าเฮ้ยหิวแสงหรือเปล่ามาดราม่าอะไรไม่คุ้นอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเธอออกมาย้ำชัดเจนนะคะว่าดราม่าหรือเปล่านั้นไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
วันที่เราได้ของปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกแบบในฐานะที่เป็นลูกค้าเรารู้สึกโกรธนะ เพราะว่าเราได้ของไม่ครบ ไม่ครบเสร็จปุ๊บ ในช่องทางการติดต่อ ติดต่อเข้าไปใน ไลน์ แอดก็ไม่ได้ ติดต่อเข้าไปในกลุ่มก็ไม่มีการตอบรับ มันเป็นคำถามที่ค้างคาใจ ก็เลยโพสต์ข้อความนี้ลงไปใน Facebook ของตัวเอง เจตนาเนี่ยไม่ได้มีการที่จะทำลาย discredit ใคร เพราะมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการได้รับการติดต่อมาโดยเร็วเลยค่ะ จากทีมงาน แล้วพอเรารับโทรศัพท์สายที่หนึ่งปุ๊บ เราก็บอกว่า อ๋อ จะจัดการยังไงก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าลูกค้าเนี่ยจะโอนเงินให้โอนเงินคืน หรือว่าจะเอารับสินค้าคะอะไรเงี้ย เพชรก็บอกว่ายังไงก็ได้ค่ะ เพชรไม่มีปัญหา แต่แค่ติดต่อกลับมาก็โอเคแล้ว มีเม้นต์ของพนักงานคนนี้ค่ะ มาเม้นต์ใน Facebook ของเพชรว่าทางเราติดต่อไปหาคุณน้ำเพชรหลายครั้งแล้ว แล้วก็ อ่า คุณเพชรเนี่ยตัดสายทิ้งตลอดเลยนะคะ ซึ่งทางเราก็สาม อ่า จะจัดส่ง จัดส่งของสมนาคุณให้ อ่า แล้วก็กราบขออภัยมาอย่างสูงค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกเม้นต์หนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าเราไม่โอเคใน ในจุดจุดเนี้ย ก็คือมาบูลลี่เราบอกว่าคุณเป็นคนดังเหรอคะ นี่เดี๋ยวเพชรอ่านให้ฟังเลย ส่วนเรื่องของสัมมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสัมมนาคุณตลอดค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงใดๆนะคะ คุณเป็นคนดังเหรอคะ ทางเราไม่รู้จัก เพิ่งรู้จักเมื่อวานที่ประสานของสัมมนาคุณ เห็นคุณไม่พอใจและอยากชดเชยไม่เกี่ยวกับดังไม่ดัง คือเพชรไม่ได้อยากได้ของสมนาคุณนะคะ เพชรแค่อยากได้ของซื้อของในทางช้อปปิ้งออนไลน์
อืม
แล้วได้ของครบ แล้วก็ตรงเวลาตามกำหนดแค่นั้นละค่ะ เพชร happy แล้ว ไม่ค่ะ คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นที่จะต้องเอาเรื่องแต่ถามว่าแบบถ้าได้รับคำขอโทษเป็นคำพูดก็ดีนะคะ
อืม
ใช้คำว่าหิวแสงแล้วค่ะ หนูไม่คิด หนูไม่คิดว่าหนูเป็นคนหิวแสง เพราะว่าปัจจุบันหนูได้
อืม
หนูได้รับแสงมากเพียงพอแล้ว
ก็เขาบอกว่าไม่ได้หิวแสงไม่ได้อะไร
ไม่
แต่ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยก็คือแบบว่าคือมันดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาเจอมาจริงๆ เขาบอกว่าต้องการแค่คำขอโทษนะจากทางอ่าทางเพจนั่นแหละนะคะเขาบอกว่าเออเขาก็เป็นลูกค้าแต่เขาที่เสียใจคือเขาไม่โอเคกับคอมเมนต์ที่บอกว่าเป็นคนดังเหรอคะ
ค่ะ เพจ อืม อืม
เออมันมีคำนี้เป็นคนดังเหรอคะแบบนี้ไงเธอก็เลยบอกว่าเออย้ำว่าอยากได้แค่รับคำขอโทษเท่านั้น
เออ
แต่ว่าก็ไม่พอใจแบบคำบูลลี่อะไรเงี้ย